ง่วงง่วงอีกแล้วนอนทั้งวันแล้วนะอืม พี่ฟองออกมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะมันมันมันแปลกนะ
น่ารัก
ดูท่ามันสิ
อะไรอ่ะเข้าดีกว่า
เห็นป่าวะ กลัวกลัวหมามันวิ่งมา
อุ้ยอย่าถ่ายดิ
<laughs> ตลกอ่ะ
อย่าดูท่ามันดิ
อืม
อุ้ย โอ้ยโห
ไปไหนอะ นี่ เชอ
ซ้อม
เชอฟอง
เจ้าฟอง
เชอฟองซ้อมวิ่งวนทุ่งหญ้า
ดูท่ามันดิ
อุ้ย เอาละ
ไปไหนดี
เออพอมันยืนอยู่บนหญ้ามันก็น่ารักอะ
ดูมันดูท่ามันดิ
มันมองชะมอย
พันเดียวกัน
อุ้ย
เฌอฟองครับ ชื่อเฌอฟองกลัวเหรอเฌอฟอง กลัวเหรอ นี่ สวัสดีครับเฌอฟองครับ น้องเฌอฟอง น้องเฌอฟองเกินสวย น้องเฌอฟอง อาสาวอยู่บ้านเลย ให้อยู่กับแม่แม่นะ ใช่ไหม หนู น้องเฌอฟอง น้องเฌอฟองได้บ้านใหม่แล้วเหรอ เฌอฟอง เฌอฟอง เฌอฟองขา เฌอฟองขา โอ้โห มาหาแม่แม่เร็ว เฌอฟอง หนีเหรอ หนีหนีน้องหนี นี่เข้าเช็ดเลยอ่ะน่ารักมาก ดูดูดู อาเฌอฟอง อาเป็นแม่สาวน้อยเหรอแม่สาวน้อยสีชมพูเหรอ ใช่ไหม นี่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  นางยังไม่ชินนะทุกคน นางอยู่ในบ้านยังไม่ถึงชั่วโมงเลย นี่ นางมาแหละนางยังไม่ชินกับเรา แต่นางขี้อ้อนมากเลยอ่ะมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวจริงจริงจริง เอา ชื่ออะไรเนี่ยลืมแล้วเนี่ย อ๋อชื่อน้องเฌอฟองไง พี่เฌอฟองเข้าห้องน้ำได้ไหมลูก ชื่อเฌอฟอง เข้าห้องน้ำเป็นเปล่าเฮ้ยหนูเข้าห้องน้ำเป็นด้วยเหรอหนูเก่งมากเลย หนูไม่ชอบหรอห้องน้ำแบบเนี้ย น้องปวดฉี่หรือเปล่าแต่น้องไม่กล้าฉี่อ่ะ ใช่ไหม ชื่อฟองก็คือ ขี้เช้ามากเลย นางง่วงอ่ะ หนูเดินทางเยอะเหรอเนี้ยเหรอ ฮะ แม่กวนนอนได้ป่ะ โอ้ยังไม่ตื่นอีกเหรอ ฮะลูก อือหือ นอนอะไรขนาดนี้ลูก แม่เล่นด้วยเนี่ย หือ อืม ไปจุมปุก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  อืม เฌอฟอง เฌอฟองขาหนูง่วงหนูไปนอนที่ไหมหนูติดแม่แม่เหรอ หนูติดแม่แม่เหรอลูกโอ้ ง่วงเหรอลูกโอ้โห
About you, about you. I've been thinking about us, about you. I've been thinking.